สวัสดีครับ เช้าวันพฤหัส มื้อนี้มาอยู่พ้อกับพ่อใหญ่บุญยงค์อีกแล้วครับ เช้าๆ อยู่กับฮั้วกับสวนกับไฮ่กับนา อยู่กับหนองปลา อยู่กับพืชผักธัญญาหารที่เฮาปลูกไว้สร้างไว้ เป็นแหล่งอาหารเฮา ยามมันบ่มี มื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง สิพาพ่อแม่พี่น้องมาหาผัก หาแนวอยู่แนวกิน ก็มีพอได้กินอยู่ดอกครับ บ่แม่นมันสิหลงสิหลาย นี่ยอดผักติ้วงามๆ ต้นดู่ปลูกไว้ 3 ปี เป็นต้นยูง ต้นยูง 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 ต้นยาง เห็นบ่พี่น้อง ต้นยูง 3 ปี สิเข้า 4 ปีแล้วล่ะ เต็มสาอยู่ ปลูกไปแล้วว่าสิราคาดี ปลูกไปแล้วจักสิขายให้ผู้ใด บ่ทันจักอยู่ ดอกกระเจียวก็มาปลูกไว้ เป้าหมายคือมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งขิงป่า บ้านพี่น้องยังหลงเหลือบ่ แต่ว่าบ้านผมน่ะบ่มีแล้วละ แต่ว่าเอามาปลูกไว้ ปลูกไว้ไฮ่ไว้นานี่แหละ ขิงกระต่ายพี่น้อง นี่ปะ เอาไปกินกับแกงหน่อไม้ กินกับส้มตำ แซ่บคือกันครับ เป็นยาเด้ครับ แต่บ่จักว่าเพิ่นว่า ได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันเป็นยา แต่ว่าผมบ่จักว่ามันเป็นยาอีหยัง แต่ว่าเริ่มสิมีศัตรูแล้วล่ะ หนูมาทำรังแล้ว มื้อแลงเฮาสิได้เจอกันแล้วนี่ ถ้าเป็นแนวนี้ หนู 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 อันนี้ก็ต้นไม้ ต้นหมากข้าวจี่ใหญ่ กำลังเป็นดอก ผลไม้โบราณ แต่มื้อนี้สิเก็บ เป้าหมายคือตัวนี้ เก็บดอกขิงกระต่าย บ้านพี่น้องเอิ้นหยังนี่ บ้านผมเอิ้นขิงกระต่าย บางคนก็เอิ้นขิงป่า ขิงแข้ง อ่อนๆ กินกับแกงหน่อไม้ กินกับส้มตำ หอมห่วยๆ ใผสนใจก็มาเด้อ มาเอาเด้อ หลายคัก กอนี่ก็ปะโถ พี่น้องเอ้ย มันมีแต่แนวเดียวดอกมัน หลายคัก งามคัก เก็บไปจักก่อน จักหน่อย โอ้ดอกกักสากอยู่ หลายคักหลายแน่ งามคักปีนี้ ออกหลาย นี่พอแล้วละบ่เอาไปหลายส่ำนี้ละ ล้างน้ำนิดนึง ไปพี่น้อง ออกจากสวนก่อน ลอดหัว ดอกกระเจียวขาว ปีหน้าเดี๋ยวสิได้ขยายพันธุ์ใหม่ ขยายออกไปหลาย ส้มหม้อก็มีนะครับ ดอกกระเจียวขาวเอามาปลูกไว้ ส้มหม้อก็งามเติบแล้ว เป็นจั่งใดพี่น้องทั้งคน มีหยังก็มาแลกมาชมกันเด้อครับเด้อ ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึง ก็จะได้เบิ่งกันในจอโทรศัพท์นี่ล่ะ อยู่ไกลปานใดก็พ้อกันนะพี่น้องเฮา ชมสวนไปเรื่อยๆ พริกไทยก็มี พริกไทยปลูกลงได้2 เดือนกว่าแล้วเนี่ย พริกไทย นี่ ช็อตเด็ดมันอยู่นี่เด้อพี่น้อง บ่อนี้ บ่อทดลอง เลี้ยงปลาซิว โอ้ย หยาบๆอยู่พุ้น พี่น้องเห็นบ่เนี่ย มีแต่ปลาซิวเด้อครับเนี่ย ออกพรรษานี่สิได้ขายบ่ สิได้กินบ่ สิได้กินหรือสิได้ขาย หรือว่าสิบ่ได้ หรือสิได้หมก หรือสิบ่ได้กิน ต้นบาก บากสามสี่ต้นเอามาปลูกหยังเนี่ย มาปลูกย้อนว่าอยากได้เห็ด สิเอาเห็ดมาใส่ ต้นบากเรา งามแล้วครับ งามแล้ว กำลังสิแยกกันขึ้นกับกกยูง ทุ่งนาคือเก่า อยู่ทุ่งอยู่ท่าคือเก่านี่ล่ะ อ้อย ผู้ใดอยากได้อ้อยไปปลูกเด้อครับเด้อ อ้อยงามงาม อ้อยแดงเวียดนาม พันธุ์เวียดนามเด้อครับเนี่ย อ้อยใหญ่ ลำใหญ่ ลำงาม อ้อยแดงเวียดนาม มะนาว มะนาวไร้เมล็ด ปีนี้หน่วยหลายเถอะ หน่วยบักนาว มะนาวไร้เมล็ด ต้นใหญ่ สิได้ตอนออกแล้ว ตอนกิ่งออกแล้ว ยายพี่น้อง เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า กับพ่อใหญ่บุญยงค์คือเก่า เช้านี้สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับเด้อ กดติดตามนำแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจต่อไปครับผม